ขึ้นชื่อว่างานศิลปะจะกี่ยุคกี่สมัยก็คงความคลาสสิกสวยงามสร้างความประทับใจให้กับผู้คนอยู่เสมอแหละครับ เลาะรั้วสนามเป้าวันนี้ผมมีเรื่องราวของงานศิลปะช่างเพ้นท์ที่น่าสนใจมาฝากครับผม ซึ่งเจ้าของไอเดียบ้านช่างเพ้นท์ที่ว่านี่เขาชื่อคุณสราวุธแซ่ฉัวศิลปินผู้สร้างสรรค์งานศิลปะเพ้นท์ภาพบนผนังสไตล์อินเทรนด์ที่กำลังโด่งดังด้วยฝีไม้ลายมือการเนรมิตภาพอันน่าอัศจรรย์แต่งแต้มชีวิตสดใสให้บ้านสวยของคุณนั่นเองครับ
บ้านช่างเพ้นท์คือรับทำงานศิลปะ ตกแต่งภายในบ้านนะครับ คือรับเพ้นท์บ้านฝาผนัง แล้วก็ฝ้าเพดาน ผมจะเน้นให้เข้ากับบ้านมากกว่าการ interior ของบ้านอย่างเงี้ย คือลักษณะบ้านถ้าตกแต่งเป็นสไตล์ยุโรป ผมก็จะเพ้นท์ออกสไตล์ยุโรปครับ แต่ถ้าเป็นสไตล์โมเดิร์น เราก็จะจะหาลายเพ้นท์ที่มันเป็นแนวกราฟิกครับ หรือว่า แนวการเพ้นท์ให้มันเข้ากับสไตล์โมเดิร์นครับ
จากชีวิตเด็กเพาะช่างธรรมดาธรรมดาที่ไม่ต้องการกักขังตัวเองอยู่ในกรอบความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบตกแต่งภายในทำให้คุณสราวุธกระโดดออกมาประกอบอาชีพอิสระโดยการเริ่มเพ้นท์เฟอร์นิเจอร์ไม้ก่อนมาเอาดีในการเพ้นท์ภาพลงบนผนังแทนการใช้วอลเปเปอร์ครับเรียกว่าจะให้เพ้นท์ลงบนฝาผนังหรือฝ้าเพดานทั้งสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นเน้นความสวยงามของธรรมชาติเทพนิยายหรืออาจจะแนวอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสราวุธเขาก็จัดให้ได้ตามใจอยากเลยครับผม
สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับงานเพ้นท์บ้านหรือว่าฝาผนัง หรือว่าฝ้าเพดานนะครับ ก็สามารถเข้าไป ชมในเว็บไซต์ผมได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านช่างเพ้นท์ ดอท คอม
แม่เห็นเขาเพ้นภาพแล้วเนี่ยชักอยากจะลองนำพู่กันมาระบายสีลงบนฝาผนังกับเขาบ้างนะครับคุณผู้ชมแต่เสียดายครับที่งานศิลปะจะกลายเป็นศิลปะนะครับ <laughs> เลอะเทอะกันไปใหญ่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พรสวรรค์และความสามารถส่วนบุคคลครับต้องใช้วิจารณญาณในการทำด้วยนะครับ <laughs> แต่ถ้าชื่นชอบอยากจะได้ภาพสวยๆไปประดับฝาผนังหรือฝ้าเพดานแบบไม่ต้องการความเสี่ยงแล้วล่ะก็ลองติดต่อไปที่คุณสราวุธเขาดูแล้วกันล่ะครับคุณผู้ชมจะตกแต่งบ้านสวยห้องนอนแสนหวานมุมโปรดร้านกาแฟร้านอาหารเอาให้เดินบนท้องฟ้าได้หรือว่าเฉิดฉายในถนนบรอดเวย์ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันล่ะครับ